ค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำ Toyota Altis ให้ชมนะคะในคลิปนี้ คันนี้นะคะราคาเงินสด หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถปี ศูนย์ห้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ตัว E เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ แต่ภาษีพรบขาด หนึ่ง ปี เน้นขายตามสภาพนะคะ ทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนให้ค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ พับข้างเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในสวยพวงมาลัยพาวเวอร์ มีระบบเซ็นทรัลล็อก เครื่องดี เกียร์ดี เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์เปลี่ยนนิ่มๆค่ะทุกท่าน ช่วงล่างดี สีมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาค่ะ ล้อแม็กสวยยังสามารถใช้งานกันได้อยู่นะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เน้นไปตามสภาพ รถอยู่แถวลาดกระบังซอยหนึ่งกรุงเทพนะคะ สนใจนัดหมายล่วงหน้าค่ะ และรับชมตัวรถนะคะ ทดลองขับติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ แต่เพื่อประโยชน์สูงสุดของท่าน ควรนัดหมายเข้าไปชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นกันเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ